สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะจะมาสาธิตในการหมักผมนะคะ ก็คือใช้ไข่แล้วก็น้ำมันโอลิฟของเราเนี่ยค่ะ น้ำมันโอลิฟนี่คือใช้แทนน้ำมันมะกอกได้เลย เพราะว่าน้ำมันโอลิฟนี่คือ จะให้ คิดคิดว่าจะให้แบบว่าโปรตีนที่เยอะกว่า หรือว่าทำให้ผม มีความสลวยมากกว่านะคะ ก็เลยเลือกใช้ของโอลิฟ แต่ถ้าใครมีน้ำมันมะกอกก็คือเอาน้ำมันมะกอกก็ได้ โอเคค่ะ มาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ อันดับแรกก็คือเนี่ยค่ะ ไข่หนึ่งฟองนะคะ ไข่หนึ่งฟอง ใส่น้ำมันโอลิฟตามประมาณ ขนาดนี้ค่ะ แล้วก็คนเข้าไป นี่นะคะ เหมือนไข่เจียวเลยเนาะ อันนี้จะเอาไปหมักผมนะคะ นี่คือสีหน้าในการ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยตื่นเช้ามาก็จะหมักผมก่อนหน้าตาก็ยังไม่ได้ล้างนะคะ เราไม่ต้องไปใส่ส่วนผสมอะไรเพิ่มนะคะ เพราะว่าแค่นี้พอ ก็มาจะเป็นสีสันแบบนี้แล้วนะคะ ใส่ไปอีกนิดนึง เพราะน้ำมันโอลิฟเนี่ยนะคะ เขาจะไม่เหมือนน้ำมันมะกอกก็คือ เราหมักเข้าไปในผมก็ ก็ไม่ทำให้ผมมันหรือว่าเราหนักหัว ปกติเคยทำนะคะ ใช้น้ำมันมะพร้าวหรือว่าน้ำมันมะกอก มันจะไม่ไม่เหมือนกัน น้ำมัน มะพร้าว เวลาล้างออกมามันจะดูเหมือนเราหนักผมอยู่ ผมเราจะหนักแล้วเราจะหนักหัวอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่น้ำมันมะกอก น้ำมันโอลิฟ ก็จะคล้ายๆกัน แต่น้ำมันโอลิฟ ส้มคิดว่าจะดีกว่า น้ำมันโอลิฟดีกว่า เวลาเราล้างออกมาก็เหมือนเราล้างครีมนวดออกธรรมดาตามปกตินะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ คนส่วนผสมเสร็จแล้ว ก็จะมาดู วิธีทำต่อไปนะคะ